สวัสดี นี่คือผมเอง Bob Belirm ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟัง How to เปลี่ยนแปลงตัวเองในแบบฉบับของผม จากผอมไปมีกล้าม ผมทำได้อย่างไรนะ สวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ หากใครที่ตามมาจากปกคลิปด้านหน้า นี่ไม่ใช่การจ้อจี้ ผมจะมาเล่าประวัติและ How to ที่ผมได้ทดลองทำมาด้วยตัวเอง และแชร์เป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้เอาไปตัดสินใจ และเป็นบทเรียนให้กับทุกคนครับ ผมเด็กบ้านคนหนึ่ง ซึ่งไม่เคยคิดมาก่อนเลยครับว่าวันหนึ่งจะชอบกีฬาการยกเวท ผมก็เคยสงสัยนะครับว่าอะไรคือแรงบันดาลใจให้ผมได้เริ่มต้นนะ จุดเริ่มต้นนั้นเกิดจากเพื่อนของผมครับ สมัยม.ปลาย ซึ่งเราเคยเต้น popping เต้น b-boy ด้วยกันครับ จ๊อบเป็นคนชวนผมไปฟิตเนสครั้งแรก และตอนนั้นผมก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ เราไปออกกำลังกายกับจ๊อบ โดยที่เราก็ไม่มีความรู้ แล้วก็ไม่รู้อะไรมาก่อนเลย นานวันผมไปออกกำลังกายด้วยตัวเองบ้าง และสลับไปออกกำลังกายกับจ๊อบบ้าง บางทีจ๊อบก็ไม่ว่าง ซึ่งนั่นทำให้ผมต้องออกกำลังกายคนเดียวโดยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ผมใช้เวลาในการอยู่ในฟิตเนสราวๆ ครั้งละ 2-3 ชั่วโมง หรืออาจจะมากกว่านั้น ผมไม่แน่ใจ แต่มันเป็นการเข้าฟิตเนสที่ยาวนานมากๆ จนวันหนึ่งมีพี่ชายคนหนึ่งได้เข้ามา ผมเรียกเขาว่าพี่สุชาตินะครับ พี่สุชาติเนี่ยคืออาจารย์คนแรกที่เข้ามาสอนผมยก weight training ที่ถูกต้องและได้แนะนำโปรแกรมฝึกที่เหมาะสมกับผม ผมก็ทำได้แค่ทำตามที่พี่สุชาติแนะนำ ต้องขอขอบคุณพี่สุชาติมากๆเลยนะครับ เป็นอาจารย์คนแรกเลย ที่แนะนำสิ่งดีๆให้ ซึ่งพี่สุชาตินั้นก็ได้สอนวิธีการจับดัมเบล วิธีการ take ดัมเบล วิธีการออกกำลังกายที่ปลอดภัยไม่ให้เราบาดเจ็บ แถมพี่สุชาติยังให้อุปกรณ์ชิ้นหนึ่ง ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ DIY มากๆ ซึ่งนั่นก็คือแผ่นรองจับดัมเบล มันคือยางในรถ ซึ่งผมไม่เคยคิดเลยว่ามันจะช่วยทำให้เราไม่เจ็บมือได้ยังไง เราจับมัน เราเล่นมันจนแบบว่ามันติดไปกับมือของเราไปเลย เป็นเหมือนอวัยวะหนึ่งที่ติดกับมือเราไปเลย ไม่ใช่ของแพง แต่ว่ามีประโยชน์สุดๆ ขอบคุณมากๆครับ ผมเริ่มออกกำลังกายแข็งแรง ออกกำลังกายกับพี่สุชาติ พี่สุชาติแนะนำให้ผมปรับโภชนาการ เราเริ่มทานโปรตีน2เท่า และผมก็ใช้เวลาผ่านมาราวๆ6เดือน ซึ่งนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ผมได้ครับ ผมจากคนผอม น้ำหนัก 38 เพิ่มมาเป็น 55 กิโล ซึ่ง ว้าว ผมไม่เชื่อในตัวเองเลย ผมไม่รู้ว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะ ผมมีความสุขมากๆครับ แล้วก็ทำให้ผมรู้ได้ทันทีว่านี่คือสิ่งที่ผมชอบในตอนนี้ ผมเริ่มมี passion กับมัน ผมหลงไหล ระหว่างนั้นผมเริ่มวางโปรแกรมการฝึกด้วยตัวเองบ้าง ลองวางโปรแกรมเพื่อที่จะโฟกัสในสิ่งที่เราอยากจะตั้งในเป้าหมายต่อไป ผมเริ่มมีเพื่อนเยอะมากยิ่งขึ้น ผมไม่ได้ออกกำลังกายคนเดียวแล้ว ทำให้เป้าหมายของผมนั้นใหญ่มากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับ แล้วเป้าหมายของคุณล่ะ เป็นอย่างไรบ้าง ลองแชร์ที่ใต้คอมเมนต์ แชร์ให้ผมได้ฟังนะครับ ผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์เลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วเจอกันในตอนต่อไป LIFTWITHRUSH